วันนี้บิวจะไปบุกบ้าน อย่าเรียกว่าบ้าน เรียกว่าเป็น โรงงานเหล็ก มูลค่า100 ล้านนะคะเอาไปดูกันว่าเขามีกระเป๋าอะไรบ้าง ก็คือด้วยความว่า อยากรู้ใดๆ เดี๋ยวก็จะถึงแล้วไป อะค่ะตื่นเต้นมากเลยนะคะ เดี๋ยวขอเอาตัวบังก่อน วันนี้เรามาส่องบ้านเพื่อนสาวค่ะ เรารู้สึกว่าเขาแต่งตัวเก่งมาก ก็ขอเชิญคุณเล้งค่ะ เชิญค่ะเชดมเชด
สวัสดีค่ะ
ม อ่ะก็คุณเล้งนะคะ เราจะต้องมา tie-in กันนิดนึงว่าตอนนี้เล้งทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้นะคะก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ เป็นธุรกิจที่บ้านก็คือขายเหล็กอะไรอย่างนี้
อย่างที่บอกไป
แล้วก็เป็น ธุรกิจ ส่วนตัวที่ทำกับเพื่อนบ้างเล็กน้อยนะคะ อาทิเช่นอาหารเสริมค่ะ อาหารเสริมบำรุงผิวนะคะ
มีจุยซี่ด้วยใช่ไหมเพราะว่าเนี่ยเป็นลูกค้า
ใช่ค่ะแล้วก็มีน้ำผลไม้ ขอบคุณมากเลยค่ะ
เป็นน้ำผลไม้แบบสกัดเย็น
ใช่
โอเคค่ะ ก็ที่มาของการแบบมีกระเป๋าต่างๆ มากมายด้านหลังนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คืออยากรู้มากว่าใบไหนเป็นใบแรก
เล็กๆน้อยๆใบแรก
ที่แบบ ที่รู้สึกว่าเก็บเงินซื้ออะมีไหม
ใบแรกก็คือน้องคนนี้เลย น้องบาลองคนนี้เลยซิตี้ก็คือเรียกได้ว่าเป็น iconic ของเราเลย ตั้งแต่ปีหนึ่งยันปีสี่เพื่อนก็คือจะเห็นกระเป๋าก่อนเลย
ก็คือเพื่อนรู้ แล้วถ้าแบบวางทิ้งไว้โรงอาหารอย่างเงี้ย
วางทิ้งไว้ไม่เป็นไรเพื่อนดูแล
เพื่อนส่งคืนว่าอันเนี้ยกระเป๋าเพื่อนฉันอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ น้องก็คือถูกการแบบยื้อชีวิตไว้หลายครั้งแล้ว มันก็จะมีความตุ่นๆขึ้นตามกาลเวลานะคะ ก็คือแบบ
แต่น้องน่ารักนะ
เป็น 10 ปีได้แล้วอะใบเนี้ย
ไม่แต่คือเธอชอบแบบความพาสเทลหรอหรือยังไง
ใช่อยู่นะ
อันนี้อันใบไหนมาก่อน
รุ่นเดียวกันมาน้องคนนี้มาก่อนค่ะ ดูสิ อ้าวเข้ากับสีเล็บไปอีก
เข้ากันเลยไป
ใช้บ่อยมากคือ
มันใส่ของได้จริงๆใช่ไหม
มันใส่ได้ มันใส่ได้เยอะ มันใส่เงิน ใส่การ์ด
อ่าอ่า
ใส่อะไรได้เยอะ ใส่โทรศัพท์
ก็คือเพียงพอก็คือเหมาะกับชะนีที่แบบ
แม็กซ์ได้ด้วย จริงก็คือถือแบบนี
ของน้อย้ เออแต่ฉันเห็นเขาใช้บ่อยจริงๆ
ดีถือดีใช้บ่อย ใช้บ่อย
ส่วนใหญ่ชอบสะพายแบบใส่คู่ใช่ไหม
ใช่ ใส่คู่สั้นๆ อะไรอย่างนี้
มันสะพายแบบไหนได้บ้างอะใบเนี้ย
สะพายใส่คู่นะคะแบบนี้ แล้วก็ จะเป็นยาวเลย ยาวเฟื้อยเลย ซึ่งเราก็ไม่ใช่คนถนัดสายยาวเท่าไหร่ เราก็จะแบบ
อ๋อต้องพันใช่ไหม
คล้องอย่างนี้เนาะ คล้องอย่างนี้ แล้วก็ cross body ไป
เพื่อให้เข้ากับส่วนสูงของเรา
ใช่
เราส่วนสูง162 ประมาณหนึ่ง
ประมาณนั้น
สีชมพูก็พาสเทล
<laughs> อันนี้เสียงชูก็เหมือนกันค่ะ น้องน่ารักมากน้องเพิ่งมา
เธอดูสิ
น้องเพิ่งมาสีคือแบบ
มีสองสี น่ารักเนาะ
สีน้องน่ารักมากมันจะพลาดได้ยังไง
มันจี เออมันจี
มันจะพลาดได้ยังไง มีสีเดียวไม่ได้จริง
ยอมยอม แล้วใบไหนที่แบบล่าสุดอ่ะ
ๆไปล่าสุดจะเป็นน้องคนนี้
อุ้ยอยากสะพายบ้างอ่ะใบเนี้ย
ได้เลยค่ะเชิญ
ใบเนี้ยก็คือไม่ม
คือแบบตื่นเต้นมีากใช่คือหาอีน้องหูที่มีหูเนี่ยยากมาก
นะคะ อันเนี้ย
แล้วสีด้วยความเป็นสีชมพูเนาะ
เพราะมันขึ้นไหล่อย่างนี้ได้ใช่ไหม
เออ
แต่ว่าสีเอาจริงๆก็เหมือนอันนี้อยู่นะ
ใช่ค่ะ เป็นคอลเลคชันเดียวกันใช่
แอบจับ เออ
มาไล่เรียกันไล่เรียกัน
น่ารัก เล็งชอบสะพายแบบไหน
เล้งเหรอ เล้งจะเป็นคนชอบที่จะสะพายอย่างนี้
คือมันสะพายได้หลายแบบถูกไหม
ใช่ คือคุ้มลุงค่าคุ้มค่ามาก
คลุมคลา เอานี้ออกก่อน
ค่อนข้างคุ้มคลั่งแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเก็บให้นะคะ
เนี่ยดูดิมันสะพายแบบนี้ได้นะคะสะพายแบบนี้ แล้วก็แบบ สะพายสองสายตามสไตล์แกเบรียลแบบนี
เออเลิ้ศนะแล้วนางมีความแบบว่ามีทั้งสีทองแล้วก็เป็นสีเงินอย่างเงี้ยหรอ
ได้หมด จริง ใช่
ความ mix อย่างเงี้ยหรอ
มีสามสีค่ะ ใช่
สามสีเลยเหรออ๋ออันนี้เป็นลมควันนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีสีเงินแล้วก็มีสีทองด้วย
ใช่ ใช่ สีทองใช่
เออเลิศอ่ะใบนี้แอบถามเลยไหมอันนี้ราคาเท่าไหร่
เลิศ ประมาณ 200,000ค่ะ200,000 กว่ากว่า
ตอนเนี้ย 200,000 บาทค่ะทุกคน ขนลุกนะคะ แอบมองใบเนี้ยมานานมากแล้วว่า
ใบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่กล้าจับใช่
จับได้
ก็
ใบนี้ก็ดี
คือน้องอ่ะไม่ใช่สีดำใช่ไหมมันดูไม่ได้ดำ
ไม่ใช่ค่ะ มันก็คือสี special
special
ใช่ เขาเรียกว่าสี oil blue ซึ่งแบบ
ขอดูใกล้ๆ
มีแบบประมาณแบบ5ใบในเอเชียตอนนั้นที่ซื้อมา TSA เขาบอกมานะคะ
เออ
มันเห็นไหม มันจะแบบ
ห้าใบเอเชียเลยเหรอ
มันจะมีความแบบเหลือบน้ำเงิน จะไม่ถึงดำ แต่พอแบบไปออกแดดจริงๆ มันจะออกแบบเขียวๆได้ คือตอนแรกเป็นคนที่ anti อีตัว lady มาก
อืม
รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็ไม่ได้ look คุณหนูอะไรขนาดนั้น
anti เราหนึ่ง ไม่ได้ลงคุณหนู
เออ
นะคะ
แต่แบบพอถือปุ๊บ อ้าว
ก็คือดูสะทุนขึ้นมาเลยพอเพื่อนบอกไม่ได้ลุกคุณหนู
เอ้ ย เออพอถือปุ๊บอ้าวได้
อ่ะ
เอาได้เอาดีได้เฉย
ได้เฉย มีใบที่แบบไม่ได้รู้สึกว่าเสียดายเงินมีไหม
ไม่
เพราะทุกใบก็คือ love หมดเลยมีใบไหนที่รู้สึกว่าแบบ
เสียดายเงินหรอ เสียดาย
ฉันไม่ได้ใช้หรือว่าซื้อมาแพงแต่ว่าทำไมมันฟังก์ชันไม่ได้หรืออะไร
ฉันไม่ได้ใช้ น้องคนนี้ซื้อมาแพง
ทำไมน้องจี้วงชีผิดอะไร
เพราะว่า
ใบนี้บิวเคยมีนะแต่ว่าไซส์เล็กกว่านี้
ซื้อมา หรอ คือซื้อมาแบบพร้อมคุณแม่
อืม
เหมือนไปเที่ยวกันแล้วก็แบบอุ้ยคุณแม่แบบชี้ก็คือไวมากชี้ปุ๊บ
อืม อ๋อแม่เป็นคนเริ่ม
เออชี้ปุ๊บจ่ายเงินเลยไม่รอไม่คิดไม่ไอตัวลูกก็บอกว่าเอาไซส์เล็กกว่านี้ดีไหมคะ
อืม
มันจะได้แบบว่าเข้ากับวัยรุ่นอย่างเราเนาะใบนี้นะคะ
อ่า
เชื่อไหมซื้อมานานมากแล้ว ก็ไม่เคยถูกใช้
ไม่ใช่เลยเหรอ
ไม่ใช้ใช้ประมาณแบบ ครึ่งวันถ้วน
ก็คือคุณเล้งไม่หยิบเลยนะคะเพราะว่าน้องน้องชอบความปุกปีกแบบนี้
น้องก็จะมีความหนักมีความหนักไง ใช่
ถ้าวันไหนพกของเยอะๆล่ะ
ถ้าวันไหนพกของเยอะๆ book tote เลยค่ะ
อืม
ตอบโจทย์มาก
อ๋อที่ยืนตะโกนอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
ยืนตะโกนอยู่ตรงนี้เลย
เออใบนี้ก็คืออือหือ
เอาน้องออกมาโชว์ตัว
อันนี้เป็น new collection ใช่ไหม
ใช่
คุณขา
ค่ะ
คุณเล้งไม่ธรรมดาเนี่ยค่ะ
คือตอนแรกอ่ะ
เออ
ชอบ book tote มากแล้วก็คืออันเนี้ยน้องก็จะกระปุกกระปิกก็คือ
มีอันนี้หนึ่งอันนี้คือแบบ signature เลยแหละ
มันต้องมีอะเนาะ
ก็คือคนมองแล้วว่าเอ้ย Dior จ้า
ตะโกนมาก
ตะโกนช่วงนี้เราแบบเน้นตะโกนนะคะ
คืออันเนี้ยมันก็ใส่ได้แบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบโทรศัพท์ iPad กุญแจบ้านกุญแจรถจบจบ
แต่ก็น่าจะพอนะ
ก็พอเรา
อันนี้คือ
เป็นคนแบบเป็นสายแม่บ้านไงเราก็ต้องใส่ grocery ด้วยใช่
ต่างจังหวัดต่างจังหวัด อ๋อ
ออกต่างจังหวัดก็ได้ grocery แบบปุ๊บไป
สัมภาษี
ใช่
มีอันไหนอยากจะพูดถึงอีกไหมคุณเล้ง
อุ้ยน้องคนนี้ก็ดีนะตัวนี้ก็สิ่งนี้ก็คือเป็น iconic ของ
อ๋อใบนี้
หลุยส์วิตตองโย
ใบเนี้ยเอาจริงๆมองแล้วคือหรูมาก
คาปูชิน
หรูมาก
ซื้อจากคุณแม่เหมือนกันค่ะคุณแม่ก็เป็นคนจิ้มไซส์เหมือนกันคือสีเนี่ยสีสวยมาก
คุณแม่เป็นคนเลือกนะคะ มันแบบ
สีสวยมากแต่คือถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ว่าแบบดูดิเราถือแล้วมันดูใหญ่หนักด้วยเนาะอะไรว่า
ผู้เจ้าผู้ดีอะใบเนี้ย ใช่ ไม่แต่น้องหอมมากเลยนะยืนถือตรงเนี้ยคือได้กลิ่นไหม
หอมยัง ใช่ คือเก็บอยู่ในถุงตลอด
กลิ่นนางคือหอมมากค่ะทุกคนแอบถือ
เลิศอยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ
ไม่บอก ไม่ได้เลย
ได้อยู่นะ
ได้อยู่แปลว่า
ใบนี้ก็แอบเสียดายเหมือนกันนะ
เอาหรอ
เพราะว่าแบบน้องเป็นหนังแก้วได้เลย
ทำไมอ่ะ แอบถือได้ไหม มองกันหรอ
น้องก็เป็นหนังแก้วไงตอนนั้นก็รู้สึกว่าแบบอุ๊ยตื่นเต้นจังเลยหนังแก้ว
แล้วหนังแก้วมันดูแลยากไหมเอาจริงๆเอาจริงๆตอนแรกเราคิดว่ามันดูแลง่ายใช่ไหม
ใช่ดูแลยากมาก มันน่าจะแบบไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยดูน่าจะคงทนอะไรอย่างงี้แค่แบบไม่ตกไม่ถลอกก็พอแต่แบบน้องก็ดูแลยากอยู่
แต่ว่ามันอยู่มานานแล้วหรือเปล่า
อยู่มานานแล้วใช่นานมากหูใบนี้ก็คือพอๆกับน้องบาลองคนนี้เลยค่ะ ใช่
ก็คือปีหนึ่งนะคะถือหลุยส์วิตองนะคะในส่วนของจุดๆนี้แอบขอถามยืนดูก็คือผิวสวยแล้วรู้สึกว่าผิวสวยขึ้นด้วยไงดูเคล็ดลับนิดนึง
ปีหนึ่ง เรามีเคล็ดลับก็อันนี้นะคะก็คือ Claire 247 ที่เล้งทำอยู่กับเพื่อนนะคะอีกคนหนึ่งก็คือเดี๋ยววันนี้จะให้บิวมาชิมว่าเป็นยังไงนะคะอันนี้มันคือเคล็ดลับผิวสวยของเราเองแหละแล้วก็แบบระบบเผาผลาญได้คิดค้นมาแล้วว่าแบบมันครบจบในซองเดียวเลยจริงๆซึ่งแบบได้ผิวนุ่มลื่นชุ่มชื้นแล้วก็แบบกระจ่างใสกัน
อุ้ย
UVA UVB ด้วยนะ
อุ้ย
ใช
โดนต่กอะอยากชิมแล้วอะ
ใช่ คือดีดีดี ชี ละลายน้ำง่ายด้วยบิว
อุ้ยอันนี้มันเป็นรสอะไรอะไรสีสวย
มันคือ Black Currant ค่ะ มันจะเป็นหนึ่งในสารสกัดของเรา
อ๋อ blackcurrant เฮ้ยฉันชอบนะ blackcurrant
มันละลายง่ายนะ มันละลายง่าย คือนางก็จะมีแบบคอลลาเจน L-carnitine มีแบบ acerola cherry อะไรพวกนี้ คือมีสารสกัดทั้งหมดแบบตามชื่อเลยก็คือ
เฮ้ย อยากกิน
24/7 ก็คือมีสารสกัดทั้งหมดแบบ 24 ชนิด แล้วอีก 7 ตัวเนี่ย มันจะเป็น booster ที่สำคัญเลยที่แบบจะช่วยทำให้เราแบบผิวดี แล้วก็แบบว่าเสริมระบบ เผาผลาญในร่างกายของเรา คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เป็นไงบ้างแก
เฮ้ยแก ดี
ดีจริงหรือเปล่า
ดี จะต้องจัดแล้วก็อาจจะต้องแบบขโมยกลับบ้านนะไปเราไปก่อนนะ
จัด
<laughs> โอเควันนี้ก็คือขอบคุณเล้งมากที่แบบ
ขอบคุณค่ะ
อนุญาตให้มาเปิดกระเป๋า
ยินดีมาก
ด้วยความมัดมือชกหนึ่งแต่เพื่อนก็ยินยอมนะคะ
ยินดีมากเลย
ค่ะแล้วเดี๋ยว คราวหน้าเราจะไปเปิดกระเป๋าบ้านใครอีกก็อย่าลืมติดตามนะคะช่อง SichatStory นะคะสำหรับวันนี้ก็บิวกับเล้งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปตาม
ขอบคุณค่ะ
นะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย